สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเกาะช้างแล้วนะครับ อ๋อยังไม่ถึงครับถึงท่าเรือที่จะ เอารถขึ้น ข้ามไปเกาะช้างนะครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้ เป็นวันหยุดวันแรงงานที่1 พฤษภาคมนะครับคนโคตรเยอะเลยครับ ตอนนี้
บินไปแล้ว
รถติดประมาณแบบ
3 กิโลเมตร
3 กิโลครับเพื่อต่อคิวขึ้นเรือนะครับผม
ท่าเรืออ่าว
อ่าวธรรมชาตินะฮะ
ธรรมชาติ
ตอนนี้ก็คือเรือมีเที่ยวสุดท้ายตอน 6:30 นนะครับ 6 โมงเย็นนะครับ ซึ่งปริมาณรถตอนนี้ก็หนาแน่นมาก
มาค่ะ
ดูข้างหน้าดิดูแบบคิวแบบ หางแถวอยู่ตรงไหนไม่รู้ ดูจากกระจกหลังนี่แบบมองไม่เห็นนะครับผม นี่ครับผู้โดยสารของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ
อ้าว
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็รอครับ รอ
กินไอติมไอติมตัดอ่ะ
เฮ้ยไหนไหนไหน
โอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกันที่เกาะช้างเลยนะครับ ก็นี่แหละครับ
ไม่กินแล้ว
ปริมาณรถยนต์ ดูดิ แถวยาวไปนู่น แล้วก็ยาวไปนู่นนี่ โคตรละยาว แต่ก็ทำใจไว้แล้วนะครับเพราะว่าช่วงหยุดยาวก็ทุกคนก็อยากมาท่องเที่ยวแต่ก็ ถ้าทำสะพานข้ามไปได้ก็แจ่มมากเลยนะครับ
ไปแล้วครับไปก่อนนะคะ
เนี่ยไอ้คันเนี้ย ไอ้91เนี่ย มันจะ
มาทีหลังจะไปก่อนเหรอ
ไอ้ลุงนี้ก็แบบเฮ้ยมาตรงนี้นี่มาตรงนี้
บายบายหมาก่อน แต้ม ว่าง
ยังไงครับพี่ผมขึ้นได้อยู่ใช่ไหม
โอ้โห โรแมนติกสุดๆได้ขึ้นเรือยาม
ไม่น่าเชื่อเราได้ขึ้นลำนี้เหรอเนี่ย
พระอาทิตย์ตก ลำที่เรือเหม็นนะ
ไม่เห็นหรอก
และความพยายามก็คือความพยายาม
ไอ้เหี้ยปิดท้ายเลยนะกูนี่
ยอดเลยได้ออกก่อนป่ะเนี่ย
ออกก่อนพี่แอนแน่ๆ
หรือว่าออกฝั่งโน้น เวลาออกอ่ะ
ออกข้างหน้าดิ ท้ายก็ได้ขึ้นเรือแล้วครับผม ครับรถจอดอยู่ตรงนั้น ติดแต่เพื่อ ไม่ขึ้นไปชมวิวบนสะพานเรือเนี่ยนะครับ ครับก็บรรยากาศเช้านี้ ท้องฟ้าอึมครึมมากครับผม บอกว่าวันนี้จะมีฝนตก 70% นะครับ วันนี้วันที่2พฤษภานะครับผม ปีนี้รู้สึกฝนจะมาดีเหลือเกิน ตกตั้งแต่ เมษา พฤษภา ปีนี้น่าจะ ปริมาณฝนเยอะนะครับปีนี้ น่าจะเป็น ช่วงสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับ ในการเที่ยวทะเลนะครับ โอ้นี่แหละครับถนน
ขอจับ
เอาใจเย็นให้มันเข้าโค้งให้มันไปกัน
ให้คนข้างหน้าขึ้นมาก่อน
หรอ
ใช่มันโค้งมันในมุมโค้งมันไม่ได้
เขาให้คนข้างหน้าขึ้นมาก่อน เพราะว่าโค้งเขาหลุดโค้งง่ายกว่าเรา
ระวัง ตกหลุมนี่นะแล้วก็ติ
อ๋อเหรอ เขาใช้วงโค้งเยอะกว่าใช่ไหม
ใช่ก็ไปค่อยๆครับผม
พี่แจ็คเก่งมาก พี่แจ็คสู้ เรามาลองรถ
สู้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 
ขา
สมรรถภาพของ
ขึ้นให้ทุกคนเดินขึ้นนะครับรถจะได้เบาๆ
Toyota Cross Hybrid
มันก็จะแบบมีกฎต่างๆอย่างเช่น
อ๋อ
ถ่ายวิดีโออยู่
เดี๋ยวดูดูเล่นก่อนก็ได้ แป๊บเดียวก็เป็น โอ้บรรยากาศอย่างนี้ฟังเพลงแล้วก็ดื่มเบียร์นะไปครับ
ถึงจุดไคลแม็กซ์ของเกาะนี้แล้วครับ ให้คันหน้ามันแบบขึ้นไปสักกลางๆก่อน
อย่าเพิ่งไปให้เรามีแรงส่งนิดนึงก่อน
โน้มไปข้างหน้าเลย
ทำตัวเบาทำตัวเบา เดี๋ยวเพื่อนหัก
เกาะเส้นสีแดงไว้นะครับทุกท่าน
ไม่เห็นเส้นสีแดงเลยที่ถ่าย
สีแดงสีแดงครับผม
ไปข้างหน้า
โอเคครับผม จังหวะ take off หมุนโค้ง โอเค
ถ่ายลงข้างล่าง
ขึ้น ชะลอก่อนชะลอก่อน
ลดลง
ชะลอก่อนชะลอ
มอไซค์ล้ม
นั่นไอ้เหี้ยนี่
ไม่แล้ว
หินมาหนุนนี่
เปล่าพี่ว่ามอไซค์เขาล้ม
มอไซค์คันไหน
ไงป้าคนนั้นไงเจ็บตรงนั้นน่ะ
ไอ้เนี่ยไอ้ข้างหน้าเราเนี่ยอย่าไปสนใจเขาอ่ะไอ้สนใจข้างหน้าเราเนี่ย เอาหิน
เราสนใจเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
พี่แจ๊ค
อย่าเพิ่ง
ไม่ได้เขาเป็นไรอ่ะ
ฟรีมันฟรีล้อมันฟรี
ก็ว่าอยู่ขนหินมาทำไม
แล้วเราก็ออกแซงซ้ายเลย
แซงขวาสิ
เออแซงขวา
ไป
ระวัง
บีบแต่หน่อยให้สัญญาณ
ให้สัญญาณหน่อยให้เขาดูให้เราหน่อยว่ามีติดๆหน่อยนะ
มึงก็ดูให้กูหน่อยป้าอีก
ไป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 เนี่ยครับอันตรายอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆถ้าฝนตกก็ระมัดระวังครับ
บอกแล้ว
ล้อยางดอกยางต้องมิชลินเท่านั้น
บอกแล้วต้องให้ใช้มิชลิน
อยากได้สปอนเหรอคะ
อ๋อไม่มิชลินก็ขอเป็นยางใหม่ก็พอ
จบแล้ว
หมดแล้วเหรอเร็ว
อันตรายครับ อันตรายมาก
ตะกี้ก็ดูน่ากลัวมากเลยนะ
ไปไหนวะ
อายุเท่าไหร่คะ10 ขวบแล้วครับ10 ขวบชื่ออะไรคะน้องขวัญน้องขวัญ
ไม่ใช่ตัวเมื่อวานนี้นี่
อันเก่ายังไม่หมดเลยลูก
ตัวเมื่อวานนี้งามันยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ตัวเมื่อวานงามันยาวกว่านี้นี่
ใช่เมื่อวานชื่ออะไรนะ คนละตัว คนละเชือก อ่ะ ไม่กินเหรอ
ใช่ไหม
เอาไปทำ TikTok ใช่ไหม
เดินดีๆไม่ได้เหรอ
น่าจะมีเปลนะผูกนอนตรงนี้ ก็นั่นแหละครับที่เกาะที่เราจะไป ตรงนี้น้ำลงครับน้ำลง อันนี้ถือขวดอะไรครับนี่ อ๋อ ไม่เมาเรือแล้วเมาอย่างอื่น
เมาเรืออะไร
ไปแล้วครับผม
อ๋อสามารถ
ใครจะว่ายน้ำไปก็เชิญเลย
ว้าว วิดีโอเหรอ
มาแล้ว
กดว่าหักขึ้นนะ ใส่เสื้อสีเราปลอดภัยไว้ก่อน
ตอนนี้เรามาดูเต่าที่ชื่อโรงแรมอะไรนะ
ปา ปารามะ
ปลาลามานะครับผมนี่ครับมีเต่ามีปลาอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกว่าปลาอะไรนะตรงนี้
นั่นสิ
จระเข้น้ำจืดหรือเปล่า
น้องคิดว่าให้อาหารน้องแน่เลยอ่ะ
โรงแรมนี้วิวดีนะ
ใช่ดีมากเลย เป็นโรงแรมที่แบบ อุ้ยนี่น้องมาตรงนี้อ้วนอ้วนอ้วน
ไหน
ไอ้ไอ้ไอ้
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอู้
ไอ้อาจารย์เอ
นี่
นี่ไม่ขอให้อาหารมา
จ้าเอ
เนี่ยตรงนี้ก็มาเนี่ย
จ้าเอ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 4 นะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับ วันนี้อากาศก็เมื่อเช้าเหมือนจะสดใส แต่ตอนนี้ก็อึมครึมมาอีกแล้ว เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ บรรยากาศบนเกาะ เปลี่ยนแปลงได้ทุกตลอดเวลานะครับผม ตอนนี้เราก็ ต่อคิวรอขึ้นเรืออยู่นะครับ ออกมาเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 8:20 น.นะครับ หางแถวก็เริ่มสะสมเข้าเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าก็จะยิ่งสายก็จะยิ่งยาวเป็นกิโลครับผม เราก็เลยตัดสินใจออกเร็วขึ้น แต่ก็ยังมีคนที่เร็วกว่าเรานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวก็ เกาะช้างรอบนี้ก็เป็นไงบ้างถามว่าทะเลดีไหมก็ผมว่าก็เฉยๆนะ ไม่ได้แบบว่าว้าวอะไรมากมาย กับชายหาด แล้วก็เนี่ยแหละแย่งกันอยู่แย่งกันกินถ้ามาช่วงเทศกาลนะ
แต่อาหารราคาดี
แต่อาหารราคาไม่แรงมาก
มี อะไรอ่ะ มี
แต่ผมให้ผมไป
โลตัสซีเจ
ให้ผม พูดเลยนะก็คือถ้าอยากไปหาดที่ทะเลสวยๆผมว่าใกล้ๆก็คือเกาะเสม็ดนั่นแหละ ใกล้ๆ ถามว่ามานี่ไกล หาดไม่สวยมันก็โอเคมันก็ถือว่าเป็นการพักผ่อน นะครับผมได้ประสบการณ์ไปอีกแบบ
เปลี่ยนที่เล่นอูโน่
ครับผมหรือไม่ก็ ไปเกาะกูดมันเลยให้มันจบๆไปเกาะกูดก็สวย เกาะช้างผมว่า ไม่เท่าไหร่ นะ
นะ
หรือผมช่วงผมมาอาจจะน้ำลงก็ได้น้ำลงกลางวันแบบ น้ำขึ้นตอนเที่ยงคืนน่ะ ว่า ใครมันจะไปเล่นน้ำตอนเที่ยงคืนวะ ก็คือแล้วแต่สภาวะ เป็นไปของโลกเลยครับ แล้วก็แค่เป็นผู้อยู่อาศัยชั่วครั้งชั่วคราว เก่ามาเก่าไปใหม่มา ไปแล้วครับ มาแล้วไม่มาอีกแล้วไปเกาะกูดดีกว่าได้มาเนี่ย